อ่านะคะนักเรียน เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูอีกวิธีหนึ่งก็คือการเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมนะคะ ซึ่งในโจทย์เนี่ยมันจะมีเศษส่วนอยู่แค่ตัวเดียวก็คือสามเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เรามันเป็นจำนวนคละ เราต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกิน โดยการใช้เอาตัวล่างคูณตัวหน้าแล้วก็บวกด้วยตัวบนนะคะ อ่ะเราทำตามลำดับเลยค่ะ ทำในวงเล็บก่อน ในวงเล็บเราไม่ต้องไปทำอะไร เราเขียนเหมือนเดิมเลยค่ะ สามคูณสองได้หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ ตัวส่วนเหมือนเดิมคือเลขสอง เราพูดกันแล้วว่าเมื่อกี้เราจะเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยม ดังนั้นตัวนี้ยังเป็นตัวเศษส่วนอยู่ เราเปลี่ยนได้เลยค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ ถ้านักเรียนไม่อยากตั้งหาร นักเรียนก็เปลี่ยนส่วนให้เป็นสิบ เป็นร้อย เป็นพัน แล้วนักเรียนจะหาง่ายขึ้นนะคะ สำหรับหาคำตอบนะคะ ตัวนี้ยังไม่ทำอะไรก่อนนะคะ เขียนเหมือนเดิมเลย หารด้วย ศูนย์จุดสอง บวก นี่ค่ะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ สามารถทำให้ส่วนเป็นสิบ เป็นร้อย เป็นพันได้ไหม ถ้าทำได้ หาตัวเลขมาคูณเลยค่ะ ให้มีตัวส่วนเป็นสิบ เป็นร้อย เป็นพันนะคะ ในที่นี้ครูว่ามันน่าจะทำเป็นสิบได้ ก็เอาห้ามาคูณค่ะนักเรียน เจ็ดคูณห้าได้ สามสิบห้าค่ะ นะคะ ได้ สามสิบห้า ส่วนสิบ อ่า สามสิบห้า ส่วนสิบนะคะ เมื่อกี้กล้องมันเบลอไปนะคะ นี่นะคะ หาตัวส่วนทำให้ตัวส่วนเป็นสิบ ทำได้ เราก็หาตัวมาคูณเลย ได้ เศษสามสิบห้า ส่วนสิบ ต่อไปตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมได้ง่ายๆแล้วค่ะ ก็เขียนตัวหน้าเหมือนเดิมก่อน หารด้วย ศูนย์จุดสอง นะคะ แล้วก็บวก สามสิบห้า ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนับจากหลังหนึ่งตัวค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ตอนนี้โจทย์ของเรียนเป็นทศนิยมหมดเลยค่ะ แต่ปัญหามันมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วค่ะ การหารทศนิยม ทำอย่างไร การหารทศนิยม ก็คือเขียนทศนิยมเนี่ยค่ะ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเปลี่ยนเลยค่ะ ศูนย์จุดสอง แล้วก็บวกด้วย ศูนย์จุดห้า อันนี้นะคะ เท่ากับเลื่อนจุดค่ะ กรณีที่ตัวหารของเราเป็นทศนิยม ถ้าตัวหารหนึ่งตำแหน่งเราก็เลื่อนจุดไปอยู่หลังหนึ่งตัว ตรงนี้ก็ต้องเลื่อนไปหนึ่งตัว ก็จะกลายเป็น สี่สิบสามจุดห้าแปด หารด้วยเลขสองค่ะ นี่นะคะ แล้วก็บวกด้วย ศูนย์จุดห้า ค่ะ อ่าใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะได้คำตอบแล้วนะคะ นี่ค่ะ หารได้ไหมคะ ข้างล่างเป็นเลขสอง ตัวหลังลงท้ายด้วยแปดเป็นจำนวนคู่เหมือนกัน สามารถเอาสองหารได้ค่ะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง หนึ่ง สอง เหลือเศษ หนึ่งนะคะ ผ่านจุดใส่จุดค่ะ สอง เจ็ด สิบสี่ เหลือเศษหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด ได้คำตอบเป็น สอง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า บวกกับ ศูนย์จุดห้า นี่ค่ะ การบวกทศนิยมตั้งจุดให้ตรงกันค่ะนักเรียน สอง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะคะ ตั้งจุดให้ตรงกัน ได้เก้า สอง ใส่จุดทดหนึ่งนะคะ เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสองเก้า ได้แล้วค่ะคำตอบ เหมือนกันไหมคะกับเมื่อกี้ อันไหนง่ายกว่าลองดูนะคะ